รอยของเดิมมันหักอยู่แล้วนี่ รอยเจ้าของเก่าเขาซ่อมมาแล้วด้วยนี่ ไม่เป็นไรครับ ซ่อมใหม่ได้ เราก็จะแกะออกมาก่อนครับ มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ มันมี4ตัวแล้วครับ แต่ว่ามันเหลือแค่2ตัว อีก2ตัวไม่รู้ไปทางไหน เราก็จะติดกลับเข้าไปจุดเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาทาบดูก่อนว่ามันหลุดมาจากตรงไหน แล้วเราก็แกะของเก่าออกครับ รอยกาวเก่าที่เขาติดไว้นะครับ ใช้ครีมหนีบออก ไม่รู้เขาใช้สูตรไหน แต่ก็แข็งเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ติด เอาออกให้มันได้มากที่สุดครับ เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะใช้กาวผสมสูตรของผมนี่ครับ โดยการใช้กาวร้อนกาวซุปเปอร์กลูนี่ครับ หยอดติดชิ้นงานเข้าไปก่อนครับ แต่ถ้าหยอดกาวร้อนอย่างเดียวมันไม่อยู่นะครับ มันต้องมีตัวผสมด้วยครับ ระวังติดมือด้วยครับ แต่ถ้าติดมือก็ไม่ยากครับ วิธีเอาออกผมลงคลิปไปแล้วครับ เรารอกาวแห้งสักพักแล้วครับ แล้วเราก็จะเอาส่วนผสมมาผสมกันครับ และส่วนผสมของผมก็คือซีเมนต์ครับ เป็นปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ครับ ปูนโครงสร้างครับ ผมมีอยู่ถุงหนึ่งในบ้าน มันเป็นก้อนเกือบหมดแล้วครับ เอาไว้ทำงาน DIY นี่แหละครับ เก็บไว้นานกว่าจะได้ทำก็เป็นก้อนหมด เลือกเอามาแต่แบบผงๆนะครับ แล้วเราก็จะหยอดลงไปตรงบาดแผลนี่ครับ ตรงชิ้นงานเรา แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดตามเข้าไปครับ วิธีนี้มันจะแข็งมากเลยครับ จะแข็งมากแค่ไหน รอดูท้ายคลิปครับ ผมมีทดลองให้ดูด้วยครับ กาวร้อนนี่มันผสมได้หลายอย่างนะครับ มันอยู่ที่ว่าส่วนผสมอันนั้นมันจะผสมกับกาวร้อนแล้วมันจะแข็งแค่ไหนครับ มันจะติดยึดแน่นชิ้นงานได้ดีแค่ไหน คนก็จะบอกให้เอาผงซักฟอก รอยเก่าที่มันหลุดมากับของเดิมเนี่ย มันน่าจะเป็นผงซักฟอกนะครับ เป็นเม็ดๆอยู่ ก็เห็นอยู่นะครับว่ามันไม่อยู่ บางคนก็จะบอกให้เอาเบกกิ้งโซดา บ้านผมไม่มีครับ มีแต่โซดาเป็นขวด แค่นี้มันก็อยู่แล้วครับ เราก็หยอดกาวเพิ่มเข้าไปอีกครับ ทั้งสองฝั่ง หยอดให้ทั่วครับ ตอนเราหยอดกาวเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะฟูขึ้นมาเลยนะครับ ซีเมนต์มันจะฟูขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทรายมาขัดก็ได้ครับ ถ้าเน้นสวยงาม แต่ผมไม่ได้เน้นสวยงามครับ ผมเน้นใช้งานครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ แข็งแรง เดี๋ยวลองเคาะดูก่อนครับ ก่อนที่เราจะไป test กัน ถ้าเคาะแบบนี้ยังไงมันก็ไม่หักครับ ถ้าไม่เอาค้อนมาหน่ำใส่มันก็ไม่หักครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรมาเทสให้ดูครับ ว่ามันจะแข็งแรง สามารถรับน้ำหนักได้แค่ไหน มาแล้วครับ ผมไปได้ แกลลอนน้ำ6 ลิตรใส่น้ำมาครับ ก็จะผูกลวดเข้ากับหูตรงนี้นะครับ ที่ผมซ่อมไป แล้วก็จะยกขึ้นมาครับ
หยุดไหม
นี่นะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงเลยนะครับ ใช้ได้เลยครับ โอ้แจ๋วเลย
หยอดแล้ว
แล้วเราก็จะประกอบเข้าคืนครับ เอาออกมายังไงก็เอาใส่ไปอย่างนั้นแหละครับถ้าเพื่อนๆมีปัญหาพลาสติกหักแตกแบบนี้ก็ลองวิธีนี้ไปใช้ดูได้ครับ โอ้แจ๋ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ